เพราะเรารู้จักรถอีซูซุของคุณดีกว่าใคร บุคลากรช่างของเรามีความชำนาญการพิเศษ จากการฝึกอบรมจากสถาบันตรีเพชรและฝึกอบรมออนไลน์ พร้อมกับเรียนรู้ด้วยการลงมือปฏิบัติหน้างานจริง เรามีความพร้อมด้านสถานที่ฝึกอบรม และมีการพัฒนาจากโครงการทวิภาคีสำหรับน้องๆนักศึกษาที่ต้องการเรียนรู้และปฏิบัติหน้างานจริงด้วยครับ เรามีเครื่องมือพิเศษสำหรับทุกปัญหางานซ่อม ไม่ว่าจะเป็นงานโอเวอร์ฮอนเครื่องยนต์ เกียร์เฟืองท้าย และจระบีลูกปืนล้อที่มี wheel dolly ช่วยทุ่นแรง รวมไปถึงงานตั้งศูนย์ เพราะทางศูนย์เราได้รับความไว้วางใจจากลูกค้าภาคอีสานมากที่สุดครับ ครบจบทุกปัญหางานซ่อม ไม่ว่าจะเป็นงานเช็คระยะ งานซ่อมเชิงป้องกัน งานซ่อมสำคัญ งานซ่อมระบบปัญหาต่างๆ งานซ่อมทั่วไปและงานซ่อมโอเวอร์ฮอน เรามีศูนย์ซ่อมตัวถังและสีที่มีมาตรฐานด้วยเครื่องมือและเทคโนโลยีที่ทันสมัย มั่นใจยิ่งขึ้นด้วยอะไหล่แท้ทุกชิ้น วางใจได้ คืนสภาพใหม่ให้รถคุณ และยังมี Isuzu Truck Service Line ให้คำปรึกษาเบื้องต้นทางโทรศัพท์ 24 ชั่วโมง อุ่นใจทุกการเดินทาง โทร 02-118-0777 อย่าลืมกด 6 นะครับ